มีมีอยู่นี่เมื่อกี้
เมื่อกี้กูได้ยินแบบจิตเมื่อกี้จิตยมทูตบอกว่ามีแต่คนโดนมึงแต่มึงโดนด่าโน่จิตยมทูตอ่ะ
อ่ะเออ
ตายอะ
กูแคส
ยมทูตมาเคาะกู
ไม่รู้กูหลับกูเอ้ยกูแคสกูไม่ได้ยิน
ใช่ยมทูตมาเคาะกูอ่ะ
อ่าไปเด็กตั้งเจ็ดคนอ่ะดูให้กูหน่อยนะ
ในวอในวอไปไหนก็ไม่รู้
ไม่เคยบอกแล้วให้รวมตั้งแต่ก่อนหน้านี้ถูกปะล่ะไอ้เฮียนี่ไม่เตรียมเฮียอะไรเลยมันมันควรรู้ตั้งตั้งงานแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยเอง
ใช่ครับใช่
พี่ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ไออ่ะใครใครคุยอ่ะเสียไม่ได้เรียกทำไมอ่ะไปเห็นในทวิตแล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะเสียไม่ได้เรียกทำไม
ไม่ผมจะถามตั้มตั้มติดอะไรกับพี่หรือเปล่า
ติดครับติด
ติดอะไรเมื่อกี้มันยังยืนคุยกันอยู่เลย
เออตั้มติดพี่เรื่องอะไรเนี่ยน้อง
กระทืบกันมาแล้วครับพี่ตา
เอ้า
ผมโดนกระทืบกันมาแล้วครับ
โอ้งั้นผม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 ไม่อยากให้เถียงแต่อยากรู้ไปเป็นข้อมูลใครใครเปิดอ่ะ
เอ็มดีครับ
เอ็ม ดี เปิดเขาถูกไหม
อะไรนะครับพี่
เอ็ม ดี เปิด
มันมีปากเสียงนะครับ
ก็เลยอยาก
มีปากเสียง
รู้เพราะเพราะแล้วเปิดเพราะเพราะว่าเจอคำว่าอะไร
ผมก็ไม่อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ผมเอาไว้ประเมินไงอ่าโอเคไม่เป็นไรเอ่อ
ล้อหลอกมั้งครับ
ผู้ถูกกระทำแล้วกันเอาไปล้อหลอกเขาก่อนด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้ล้อหลอกครับก็ก็คุยปกติครับ
อ่างั้นถือตามผมผมเอาตัวนี้
ปกติแล้วมันจะไปถึงขั้นแทงกันได้ไงอ่ะน้องชาย
ก็แย่กันไปแย่กันมาหรือเปล่าทางนั้น
เฮ้ย
อ่ะแต่มันเฮดอยากเล่นกี่ไฟ
สักค่าไฟครับพี่ตา
ได้ได้ได้ครับ
ห้
ห้าไฟก็ได้ครับพี่
แล้วเรื่องราคาล่ะ
อืม M เดียวพอครับ M M เดียวครับ
M เดียวได้ไหมดัมเฮด
มี M เดียว
ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับพี่ตาถามได้ไหมครับ
ผมมี M เดียวอะครับพี่มันไม่มีแล้วอ่ะ
เพราะถ้าเกิดผมพูดห้าพี่ตาพี่ตาก็จะปัดเหลือตรงกลางถูกไหมครับ
อ่าเข้าใจจากแต่พี่อยากได้สามเหรอ
ก็ถ้าผมผมเสนอห้าเขาเสนอหนึ่งพี่ตาก็จะให้ตรงกลางไงใช่ไหมครับหรือเปล่า
เท่าไหร่ครับตรงกลางเท่าไหร่ครับพี่ดา
แทงกันมายัง ถ้าแทงกันมาแล้วผมก็ให้ประมาณสองสาม
แทงกันมาแล้วครับ
ก็งั้นเสียไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยล้านหนึ่งเสียไม่ได้ออกสองล้านแล้วกัน
อ๋อได้ครับได้ดีดีดีครับพี่ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณนะครับ
ได้ ไม่ไม่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้นะหมายถึงผู้ชนะนะผู้ชนะ
อ่าเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับพี่
โอเค ผมไปเสือกบ่อยเจอเห็นแล้วบอกว่าเงินน้อย
ก็ก็คือช่วยทั้งคู่ถูกไหมครับ ถ้าเกิด
ทั้งคู่ครับถูกต้องถูกต้องใครเป็นผู้เสียเดี๋ยวผมช่วยล้านหนึ่งที่เหลือไปเองแต่เราจะเล่นกันทั้งหมดสามล้านห้าไฟ
โอเค โอเคครับ โอเคครับ
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วแล้วผมบอกเลยนะว่าสถานที่นัดของสภาอาจจะแปลกหน่อยไม่ซ้ำไม่ซ้ำเหมือนเดิมแล้วนะผมพยายามจะเล่นให้มันได้หลายๆรูปแบบ
นำบอลเลยครับซ้อมมาแล้ว
แล้วก็
ไม่มันช่วยทั้งคู่เป็นอะไรแชทใจเย็น
เล่นเลยไหม
เอ่อหลังลีครับหลังลีก็ได้ครับพี่ต้า
หลังลีอะไรมันเห็นว่าไงฮะ
ได้ครับหลังรีได้ครับ
หลังลีอ่ารู้กันว่าผมจะลงเวลาไว้ห้าทุ่มแต่คือหลังประเทศเปิดสามสิบนาที
อ่าได้ครับได้ครับ
โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรพิเศษนะสำหรับพิเศษ
ไม่ไม่มีแล้วครับพี่ไม่มีแล้ว
เล่นกันเพียวๆเลยนะรอบนี้
ครับครับพี่ตั้มเอ้ยไม่ใช่ครับพี่ต้าพูดผิดโอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้
รักน้องชาย
ได้เลยครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่บัฟไม่อะไรกันนะมันจะมีผลแล้ว
ไม่ไม่บัฟ
เอาว่าไงขอเบอร์ก่อนครับเอา
ไม่บัฟ อ่าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
ท็อปเอาอะไรเพิ่มเติมมา
ไม่ครับ
ดีมีเบอร์อะไรครับ
พี่ต้าครับสอบถามนิดนึงครับ
เชิญฮะ
ระหว่างนี้ airdrop อะไรก็เล่นได้
เล่นได้ปกติครับมันไม่ใช่ story แบบเก็บตัวหลุดอ่ะมันเป็นนัด fight เล่นอะไรเล่นตามสบายครับมีอะไร
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันมีแบบปากเสียงกันในในนี่เป็นไรไหมครับพี่โดนปรับ
มันก็จะเป็นเพิ่มเรื่องของการเพิ่มลดเพิ่มลดจำนวน
เพราะว่า
จำนวนเงิน
ผมเล่น airdrop เดียว
จำนวน fight อะไรเงี้ย
แต่มันเหตุด้วย
อ่าใช่ครับเลยถามไว้ก่อนเออถ้ามีปากเสียงกัน
ไม่ไม่งั้นต้องฝากตั้มด้วยแหละเรื่องเรื่องปากเสียงต้องไม่เอาใน airdrop แล้วนะ
ได้ครับได้ครับ
ถ้าเผื่อ Diamond Head มีปากเสียงใน airdrop เงินเดิมพันจะเหลือสองล้านแล้วกัน
ได้ครับ
ถ้าเสียไม่ได้มีปากเสียงเขาก่อนใช้ overlay ได้นะ
โดนโดนโดนปรับด้วยไหมครับพี่
โดนโดนปรับโดนโดนปรับอยู่แล้วหลัง
โอเคครับพี่ชาย
แต่ว่าเรื่องของ
โอเคครับพี่ตา
จำนวนเงิน fight ถ้าฝั่งเขาจะถูกลดเหลือสองล้านถ้าฝั่งเราจะถูกเพิ่มเป็นสี่ล้าน
อ๋อก็คือเพิ่มเป็นยังไงนะครับ
ถ้
ถ้าผมไม่มีปากเสียงเขาใส่เขาใช่ไหมครับ
ถ้าเราพูดก่อนเงินเดิมพันจะเพิ่มเป็นสี่ล้าน fight นี้ถ้าเขาด่าก่อนเงินเดิมพันจะลดเหลือสองล้าน
ฮะจากสามเป็นสอง
เราเราเราอยาก
ใช่ใช่ไหม
อะไรนะครับพี่แจ๊ค
ใช่ครับใช่ครับ
เอาจนกว่าจะ
อ๋อเกละเกละ
อ่าประมาณ
ดีเหรอ
เรื่องเงินเดิมพันละการฝั่งละล้านแต่ว่าปรับปรับอยู่แล้วปรับห้าแสนเล่นระดับสามพัน
ครับครับพี่ต้าของครับ
พี่แจ็คว่าไงนะครับ
รบกวนในเรื่องของ airdrop มันเจอกันซ้ำๆบ่อยๆ
เอาจนถึงประมูลไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผม
เอากับยี่สิบเอ็ดไหมครับ
ไม่เป็นไร
เอายี่สิบเอ็ดมาเล่นผมไหม
ได้
มีมีแต่คนอันนี้เอาตรงๆ
ได้นะผมไม่ติดนะ
พูดแทนคนทุกแก๊งเลยนะ
ไปเลยไปบอก
เขาบอกว่า airdrop airdrop ของน้อยมาก
พี่ต่อครับ
ไม่ไม่คุ้มเท่ากับ
พี่ต่อครับ
airdrop ครับตั้ม
เมื่อกี้พี่แจ็คเดินมาบอกว่าอยากเล่นถึงประมูลหรืออะไรไม่รู้ผมก็เลยบอกว่าเอาแก๊งพี่เอาแก๊งเขามาเล่นไหมยี่สิบเอ็ดอ่ะ
หลังรีอ่ะ
เดี๋ยวผมเล่นให้ก็ถามพี่เขาดิพี่ลองถาม
ตั้มเป็นอะไรตั้มใจเย็นๆโอ้โหจำเสียงตั้มเปลี่ยนอีกแล้วพี่ก็คุยกับตั้มดีๆนี่มันเกี่ยวอะไรกับพี่เนี่ยตั้มโหย
มีมีอยู่ป่ะมี
ยังไม่รู้เรื่องเลย
หมอตัดพี่ออกไปเลย
ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวไม่เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
พาดพิง
ไม่ได้แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
พาดพิง เป็นอะไรครับเก็บเก็บอารมณ์หน่อยเก็บอารมณ์หน่อยเก็บอารมณ์หน่อย
ตั้มใจเย็นก่อนน้องรักน้องโอ้โหน้องเลิฟ
ไปเซ็ตของเราเลยเขาจะสอบ
อะไรพี่
โอเคไหมน้องเลิฟมาพี่ก่อนกลับมาน้องเลิฟ
ครับเอาเข้าจริงมึงไม่ไหวไง
พี่เสมออ่ะน้องตั้ม
เอาเข้าจริงมึงไม่กล้าไงถูกปะล่ะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
ลงทะเบียนประมงประมูลกันย่างประมูลเบอร์ไฟ
มาให้พี่ก่อนก่อนมาผมครับน้องเลิฟรักน้องเสมอเลยอ่ะน้องชายเก็บอารมณ์นิดนึงเก็บอารมณ์นิดนึงตั้มเสียทรงคนมันดูเยอะ
อันนี้ผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
คนเขารู้ครับ
ดันดันเจียนลงได้ยี่สิบห้าคนนะครับข้างในได้เกาะได้ เอ ดี คุ้มจัดเลยนะ
ได้ครับพี่ต้า
ยี่สิบห้าคนยี่สิบห้าคนครับลองดูลองดู
ใครเขามาเก่งกับเราไม่เป็นไร
ตอนผมไปศึกษามาแล้วครับเรื่องดันเจียนผมบอกเพื่อน
ไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาไปเอาของปะไปเอาของด้วย ไม่ไม่บัฟเขานะให้เขาเล้าแล้วมึงอัด overlay ไว้นะมึงอัด overlay ไว้ทุกคนนะมึงไม่เล้านะมึงโดนปรับ
อย่าไปเล้ามันนะโดนปรับนะ
เออ
อย่าไปเล้ามันทุกกรณีนะ ถ้าใครทำโดนปรับกูคิดเงินกับมึงนะเข้าปะ <coughs> อย่าไปเล้ามันนะ อยู่แบบปกติเงียบเงียบเงียบไปก่อนเลย
พี่รามแคสนะกล้ามาเร็ว
รามแคสลูกไหนพูดมา ไปเผื่อไปทัน
ลูก
ตรงไหนบอส
ลูกกล่องสมบัติขาคนนึง
ฮะใครทหาร
กล่องสมบัติขาคนนึงนะพี่พี่รามแคส
ในค่ายหรือว่าข้าง
ค่ายในค่าย
ๆโหยเฮียหนึ่งนาทีทันหรอวะ
ไม่อยู่อ่ะมีใครว่างป่ะคนหนึ่ง
ไอ้โน่มึงไม่ต้องไปพูดอะไรนะเขียปะอย่าเล้านะ กับทุกแกงนะพี่บอกก่อน เดี๋ยวโดนปรับ
ตั้งหอยดีหน่อยตั้ม
เรียกอะไรโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากพิมพ์ก็สมัครนะ สมัครซับนะครับ ตอนนี้ก็นิ่งๆกันนิดนึง ใช้แต้มช่องเอาเด้อโอเคแจ้งเรื่องพูดถึงไม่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 แจ้งก็ใส่กันไปเลย แค่นั้นผมแฟร์ๆอยู่แล้วโปรเทคอะไรผมผมก็ไม่ได้ทำตัว ผมก็ไปหาเรื่องเขาเหมือนกันอ่ะ มันก็ไม่แปลกครับ เล่นกับใครนะ
รอ
โอเคไหวเนาะ
ใส่หน้ากากป่ะพี่ตั้ม
เออจะงงไหมเนี่ย
ใส่ใส่ใส่ดีกว่า
ใส่หน้ากากใส่หน้ากากพี่อะหน้ากากเด็กอะ
ได้ได้เดี๋ยวไปใส่
ผมมีแล้วผมเอามาอะไร
เดี๋ยวรวมแลนอะเช็คเช็คคนรวมแลน
ใส่สีดำมาสองสามวันก็เอาเลยวะ
ฮัลโหลพี่ตั้มกี่โมงนะสามทุ่มเหรอ
หลังรี
เล่นเล่นหลังลีเล่นหลังลีแต่รวมกันก่อนนะสิไม่มีไม่เหลือพันมิลแล้วนะ เมื่อกี้พี่แจ็คเดินมาพูดกับพี่ว่า เล่นถึงประมูลหรืออะไรไหมกูก็บอกว่าเอาเอายี่สิบเอ็ดมาตีกูไหมนั่นแหละ
เอาเดี๋ยวพี่ Jackeyy อะนะ
อืม
ไม่เอาแล้วเหรอ
ก็ก็เท่ากับว่าเขาก็ไปพูดกับยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบเอ็ดก็จะนี่กับเราแล้วเหมือนกันไง
โอเค